สวัสดีครับจากช่อง GPU Channel นะครับวันนี้เราก็จะเอาการ์ดจอ RTX 3060 มาให้ดูนะครับก็จะเป็นอาการที่เวลาเราเสียบคอมพิวเตอร์ไปแล้วเปิดไม่ติดนะครับวิธีเช็คนะครับอันนี้คือการ์ดจอที่มันมีอาการคือน่าจะช็อตเลยนะครับเรารู้ได้ไงว่ามันช็อตนะครับเราก็ใช้มิเตอร์เทียบนะครับโอเคเราก็ปรับย่านโอห์มเนาะย่านตีดนะครับให้มันตีดอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่ามีการลงกาวมันก็ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับกล้องมันสะท้อนแสงเนาะเนี่ยจากที่เราเช็คนะครับจุดที่เราจะเช็คเนี่ยการ์ดจอมันก็มีอยู่ที่ตัวนี้นะครับผมก็คือตัวที่สล็อตนะครับขาแรกเนี่ย1 2 3จะเป็นขา12โวลต์นะครับถ้าอย่างเงี้ยครับไม่ช็อตนะครับถ้าช็อตมันก็จะเป็น ลักษณะแบบนี้ถ้าเกิดว่าชุดเนี่ยชุดที่สล็อตไม่ช็อตนะครับจากที่เราเช็คมาก่อนที่เราจะทำคลิปนะครับมันมีช็อตอยู่ที่ขั้ว8 pin 12โวลต์นะครับเราก็ใช้มิเตอร์จับคู่นะครับผมอย่างเงี้ยครับ ส่วนที่จะช็อตมันจะช็อตตรงไหนนี้เรายังไม่รู้นะครับเดี๋ยวเราต้องรื้อดูอีกทีนึง อันนี้คู่นี้ไม่คู่นี้ก็ช็อตนะครับมันไม่ได้ช็อตทุกคู่นะครับแต่ถ้าเกิดว่าคู่ไหนช็อตเนี่ยก็คือช็อตเลยนะครับคู่ที่2ไม่ช็อตนะครับคู่ที่3ช็อตนะครับผม อย่างนี้ ก็คือช็อต2คู่แต่ก็คือขาเดียวกันนั่นแหละครับผมโอเคมันก็จะมีการ์ดจออีกตัวนะครับที่เป็นลักษณะเหมือนกันนะครับที่ช็อตเหมือนกันเลยก็คือช็อตที่ขั้วเหมือนกันนะครับ อันเนี้ยเดี๋ยวเราจะรื้อมาดูพร้อมกันนะครับว่าการ์ดจอตัวเนี้ยมันช็อตเหมือนกันเลยหรือเปล่าแต่ช็อตนะช็อตแน่ๆนะครับถ้าเกิดว่าเราเทียบจากมีการ์ดจอตัวอื่นเนี่ยมันต้องไม่ช็อตนะครับนะอย่างเงี้ย คู่นี้ไม่ช็อตนะครับคู่นี้ช็อตนะครับผมครับ นี่ครับแต่คู่นี้ไม่ช็อตนะครับชุด12โวลต์ตัวนี้ไม่ช็อตเพราะเราได้ทำการเช็คแล้วก่อนที่เราจะทำการถ่ายคลิป โอเคเห็นไหมครับตอนนี้ก็คือเรารู้แล้วครับก็คือการ์ดจอตัวนี้คือช็อตแน่ๆมันก็เลยทำให้การ์ดจอที่เขาลูกค้าส่งมาเนี่ยเปิดไม่ติดนั่นเองนะครับถ้าเกิดว่าช็อตมากๆเลยเนี่ยคอมพิวเตอร์เราจะเปิดติดแล้วดับติดแล้วดับนะครับโอเคเดี๋ยวเราก็จะรื้อมาสักตัวหนึ่งแล้วกันนะครับเพื่อจะดูว่า มันช็อตตรงไหนนั่นเองนะครับ เราจะรื้อแบบเบื้องต้นไปก่อนเราจะรื้อดูทั้ง2ตัวแบบคร่าวๆไปก่อนแล้วกันนะครับว่าเราพอจะซ่อมได้หรือเปล่า ส่วนมากชุดที่ช็อตนะครับก็คือมันจะช็อตเข้าตัวพวกเฟดรวมนะครับผมโดยมากแล้ว อันนี้เราต้องดูอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวเราจะมาดูข้างในนะครับว่าเรามันช็อตแล้วเราออกจะซ่อมได้ไหม วันนี้เราหาชุดหกเหลี่ยมก่อนนะครับ ไหนเอ่ย ชุดมันไม่ค่อยครบนะครับ
อืม มี
เครื่องมือไม่ครบ อันนั้นมีไหม
มี
เอาออกมาเลย
แต่เป็นตัวเล็กใช่ไหม
ตัวเล็ก
ตัวเล็กมันจะอยู่ตัวนี้ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
โอเค ไม่ใช่อันนี้ตัวเล็กไป ต้องใหญ่กว่านี้นิดนึง แต่ตัวนี้ไม่ใช่ นี่ไม่ครบนะครับเนี่ย ไม่ใช่ มันไม่พอดี แต่ได้อยู่ อันนี้เดี๋ยวเราก็จะเช็คคร่าวๆก่อนนะครับว่ามันช็อตตัวไหน นี่ครับผม โอเค อันนี้ถ้าเราอยากรู้นะครับว่ามันช็อตตัวไหนบ้าง เราก็เดี๋ยวเอามิเตอร์วัดที่ตัว capacitor 16 โวลต์ก็น่าจะรู้คร่าวๆนะครับว่ามันไปชุดไหนบ้างเนาะ แต่ชิปนี่เหมือนมีสภาพเป็นรูเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวต้องดูอีกทีนะว่า 12 โวลต์มันทะลุลงชิปหรือเปล่านะครับ ดูสภาพมันเดี๋ยวขอส่องก่อน หรือว่ามันบิ่นเฉยๆนะ เพราะว่าตรงนี้กล้องอาจจะมองไม่เห็นนะครับ มันจะมีรูเล็กๆ ตอนแรกมันเป็นรูดำๆเนี่ยพอเราเช็ดแล้วรูดำๆมันหายไปเนาะ แต่อย่างเงี้ยถ้าเราอยากจะรู้นะครับ เราต้องเคลียร์เรื่องวงจรก่อน เพราะว่าถ้าเกิดว่า 12 โวลต์ตรงข้างบนช็อตใช่ไหมครับ เรามาวัดที่ชุดนี้ มันก็ เนี่ยครับ ชุดนี้ต้องช็อตนะครับ เพราะว่าเราวัดจากชุดนี้มาช็อต ชุดนี้ต้องลงกาวนะครับ เพราะว่าตัว R ตัวเนี้ยมาจากตัว 12 โวลต์นะครับ เห็นไหมครับ ลงกาว นะถ้าอย่างเงี้ยแสดงว่าในชุดวงจรยังไงก็ช็อตแน่นอนครับ เพราะว่ามันช็อตตั้งแต่เราวัดข้างนอกแล้วล่ะ ถ้าวัดจากข้างนอกช็อตเนี่ยยังไงข้างในก็ช็อต อยู่ที่เหลือเนี่ยอยู่ที่ว่าเราต้องมาหานะครับว่าเป็นชุดไหน เรามาวัดที่ขั้วของชุดแรมก่อนว่าชุดแรมเราช็อตไหม ก็เราก็มาวัดที่ตัว capacitor ตัว 12 โวลต์เลยแล้วกันนะครับ ถ้าชุดนี้ไม่ช็อตนะครับ อย่างเงี้ยแสดงว่าชุดของแรมเนี่ยช็อตนะครับ เพราะว่า capacitor เนี่ย ของตัว 16 โวลต์มันกาวด้วยนะครับ แต่ไม่ได้บ่งบอกว่าชุดนี้จะช็อตนะครับ เพราะว่า 12 โวลต์เนี่ยมันจ่ายให้เกือบทั้งบอร์ดครับ แต่อันนี้เราแค่จะแยกวงจรเฉยๆว่า วงจรไหนมันช็อตบ้างไม่ช็อตบ้างนะครับ อย่างเทียบเราอันนี้ก็คือ capa 16 โวลต์ก็คือมาจาก 12 โวลต์นะครับ ก็คือไม่รู้ว่ามันมาจากทางนี้หรือมาจากทางนี้เราก็ต้องเช็คเอานะครับ ดูซิว่าชุดเนี้ยทั้งหมดเนี่ยมันช็อตหมดไหม แต่ถ้าที่เรารู้ๆเนี่ยก็คือ 12 โวลต์ที่มาจากด้านล่างเนี่ยมันไม่ช็อต เห็นไหมครับ มันไม่มีเสียงตีดยาวใช่ไหมครับ มันก็ต้องมี capacitor บางส่วนที่มาจากชุดเนี้ยมันไม่ช็อตนั่นเองนะ เพราะนี่ไม่มีเสียงนะครับ ถ้ามีเสียงต้องเป็นแบบนี้ หรือว่าเป็นแบบนี้ เราก็จับเป็นคู่ๆเลย อันเนี้ยเห็นไหมครับชุดนี้ไม่ช็อตนะครับแสดงว่ามาจาก12โวลต์จากสล็อต เนี่ยไม่ช็อต ไม่ช็อตนะครับ นี่ช็อตเห็นไหมครับ นี่ช็อตลงกาวนั่นเองเห็นไหมครับ เนี่ยครับ นี่มี capa แค่กี่ตัวครับ1ตัว2ตัว3ตัว3ตัวนะครับก็คือ3ตัวแรก3ตัวแรก3ตัวเนี้ยก็คือเป็นชุดที่มาจาก12โวลต์ด้านนี้นั่นเองนะครับถ้าเกิดว่าเราอยากรู้ได้ไงเราก็จิ้มนี่อันนี้น่าจะเป็นของชุดนี้นะครับเนี่ย อันนี้ไม่ใช่นะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าใช่มันต้องวัดถึงกันนะครับอย่างนี้เดี๋ยวเราขอจับคู่ไว้ก่อน อย่างนี้ ถ้าถึงกันต้องตืดนะครับ เห็นไหมครับถ้าตืดแบบเนี้ยแสดงว่า12โวลต์12โวลต์ชุดเนี้ยมันมาถึงนี่ก็คือจ่ายไฟให้3ตัวนี้ตอนนี้เราแยกส่วนได้แล้วครับว่าชุดไหนช็อตบ้างก็คือ อันนี้ก็คือ2ชุดนี้น่าจะตัดไปนะครับตัวเฟสที่จะช็อตได้ก็คือหรือว่าอะไรที่ช็อตเนี่ยน่าจะเป็นของ ชุดนี้ นะครับ1 2 3 4 5อาจจะเป็น5ตัวเลยครับ1 2 3 4 5เราไม่รู้ว่ามันช็อตตัวไหนบ้างหรือช็อตทั้งหมดนะครับแล้วก็จะมีอีกส่วนหนึ่งก็ของชุดแรมที่มี capa ที่มา12โวลต์ด้วยก็คือชุดนี้ ก็คือชุดนี้นะครับผมเดี๋ยวเราก็จะไล่ปลดวงเดี๋ยวช่างเขาก็จะไล่ปลดวงจรอันนี้คือเป็นวิธีเช็คคร่าวๆนะครับว่าวิธีหาช็อตเนี่ยเราจะแยกเป็นเขาเรียกว่าแยกเป็นฝั่งๆไปนะว่าฝั่งไหนช็อตบ้างคือฝั่งเนี้ย มันช็อตหรือเปล่าเราไม่รู้นะครับเพราะว่า12โวลต์จาก8 pin เนี่ยมันมาจ่ายที่นี่ด้วยแล้วก็จ่ายที่นี่ด้วยแล้วส่วน2 3ตัวเนี้ยก็คืออาจจะเป็น1ตัวหนึ่งนี้ตัวที่1ตัวที่2นี้อาจจะไม่ช็อตนะครับถ้าเกิดเราจะแยกช็อตเนี่ยเราต้องหาให้หมดเลยครับ1 2 3 4 5เนี่ยครับแล้วก็ตัวนี้ตัวของชุดแรมตอนนี้เราต้องมาหาเราลืมตัวนี้ไปนะครับดูซิว่าอันนี้มันมี16โวลต์ด้วยนะครับดูซิว่าขั้วนี้ช็อตไหม อันนี้ก็ช็อตนะครับเห็นว่า16โวลต์ตอนนี้ก็คือฝั่ง8 pin เหมือนกันช็อตเหมือนกัน เห็นไหมครับตอนนี้เราต้องแยกนะครับงานก็จะยากขึ้นนะครับเพราะว่าตัวพวกนี้เราไม่รู้ตัวไหนเลยเราต้องแยกไปทีละตัวทีละตัวทีละตัวเห็นไหมครับตอนนี้เรารู้แล้วเราแยกส่วนแล้วว่าส่วนไหนช็อตบ้างก็คือส่วนนี้ส่วนนี้โดยรวมแล้วมันก็คือ มันเกือบทั้งบอร์ดนะครับเพราะว่า12โวลต์เนี่ยมันจ่ายให้ทั้งบอร์ดอยู่แล้วนะครับส่วนที่ว่ามันจะจ่ายมาจากฝั่งบนหรือฝั่งล่างนั่นเองโอเคบอร์ดตัวเนี้ยเดี๋ยวเราก็รู้คร่าวๆนะครับว่าช่างเขาต้องหาอะไรที่เหลือเดี๋ยวให้ช่างเขาหานะครับเรามาดูอีกหนึ่งตัวนะครับว่ามันเป็นเหมือนกันไหม ก็จะมีตัวนี้ ตัวนี้ที่เราวัดนะครับมันก็มีช็อตแน่ๆแหละเหมือนกันเลยเห็นไหมเดี๋ยวเราก็จะมาแยกส่วนกันเหมือนกัน เราจะแยกส่วนดูนะครับว่า มันช็อตชุดประมาณไหนดูซิว่ามันพอซ่อมได้ไหม เราได้1ชุดแล้วใช่ไหมครับผมเรามาดูอีกชุดหนึ่งชุดนี้12 โวลต์ด้านนี้เราวัดหรือยังเราวัดเลยแล้วกันเอาเดี๋ยวเราวัดตอนรื้อก็ได้ อันนี้ยังไม่ได้บ่งบอกว่าจะซ่อมได้ไม่ได้นะครับ อันนี้เราแค่แยกส่วนเฉยๆนะครับ ว่าเราจะซ่อมอะไรบ้างนั่นเองนะครับ แต่ตัวเนี้ยช็อตแน่ๆ อันนี้ยังไม่เคยมีการซ่อมนะครับผม เพราะว่า วอยประกันของเขายังอยู่ เราน่าจะต้องเป็นคนแกะนะครับผมเห็นไหมครับ อันนี้ก็เป็น RTX 3060 รุ่นเดียวกันเลย อันนี้เราเอามาทำคลิปก็คืออาการที่มันเหมือนกันนะครับ ว่าวิธีเวลาร้านเช็คเนี่ยเช็คประมาณไหน โอเค อันนี้ก็ต้องรื้อให้หมดเหมือนกันนะครับผม เป็น RTX เหมือนกันเลยเนาะ มันเป็นอาการเดียวกันนะครับ เราก็เลยเอามาทำคลิปนะครับผม จะได้รู้ว่าเผื่อใครที่อยากจะรู้ว่าเราเช็คกันประมาณไหนก็ประมาณนี้เลย โอเค อันนี้ฝุ่นก็น่าจะค่อนข้างเยอะหน่อยเนาะ เราต้องดึงที่ขั้วนะ ไม่ไปดึงสายไฟเดี๋ยวสายไฟขาดนะครับ โอเค ก็ ประมาณนี้ อันนี้ฝุ่นมันก็จะค่อนข้างเยอะเนาะ เดี๋ยวเราทำความสะอาดก่อน อันนี้เดี๋ยวเรารื้อเพจข้างหลังออกก่อนนะครับ มันจะมีเพจข้างหลังด้วย จากที่เราเช็คจากข้างนอกนะครับว่าเราจะมาเช็คกันว่ามันไปชุดไหนบ้าง ก็โดยการประมาณนี้เราก็มีคู่ที่เราต้องเช็คก็คือชุด 12 โวลต์ด้านล่างเนาะ แต่ 12 โวลต์ด้านล่างเนี่ยมันไม่น่าจะช็อตอยู่แล้วนะครับ จากที่เราเช็คเบื้องต้นเนี่ยมันช็อตจากข้างบนเหมือนกันเลยวิธีเช็คเนี่ยการ์ดจอทุกตัวเนี่ยก็เช็คเหมือนกันเลยนะครับ เราก็จับเป็นคู่ๆแยกเป็นส่วนก่อน นี่ไม่ช็อตแน่นอนนะครับ ก็คือจากที่เราวัดจากข้างนอกเห็นไหมครับที่ 8 pin 12 โวลต์ที่มันช็อตนะครับ ก็จะมีเขาเรียกว่าจะมีขดลวดหรือว่าตรงนี้จะเป็น R ที่มาจากชุดนี้ต้องมี 2 ชุดเนี้ยมันจะมีชุดหนึ่งที่เราวัดตอนแรกใช่ไหมครับก็คืออีกฝั่งหนึ่งเนี่ยช็อตอีกฝั่งหนึ่งไม่ช็อตนะครับเราก็มาวัดที่ R เหมือนกันเลยเหมือนตัวที่แล้วเลยนะครับ ถ้าเกิด R ช็อตเนี่ย มันก็จะมีตีดยาวเหมือนกันเลยนะครับเราดู ฝั่งเนี้ยฝั่งหม้อแปลงหรือฝั่งขดลวดแถวเนี้ยไม่ช็อตนะครับฝั่งนี้ยังไงก็ต้องช็อตนะครับ เพราะว่าเราวัดมาจากข้างนอกแล้ว เห็นไหมครับช็อตถ้าอย่างเงี้ยช็อตเนี่ยก็เหมือนหลักการเหมือนตะกี้เลยครับเห็นไหมครับอันนี้ก็คือลงกาวหมดเลย อันนี้เราเทียบจากโครงนะเนี่ยโครงเป็นแบบนี้ เนี่ยถ้ามันไม่ช็อตมันก็ต้องเป็นลักษณะแบบนี้ เหมือนเดิมเลยนะครับ เราก็จะมาแยกฝั่งตะกี้นี้ 16 โวลต์มันจะเป็นเขาเรียกว่า capacitor จะเป็นขั้วดำนะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นสีฟ้าแต่ 16 โวลต์เหมือนกัน เราก็แต่ต้องดูนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น 16 โวลต์สีเดียวกันแต่ค่าคนละค่านะครับ อันนี้เป็นค่าแค่ 2.5 โวลต์อันนี้ 16 โวลต์นะครับผม เราก็มาแยกคู่ก่อนเลยว่าอันนี้ก็คือน่าจะเป็นฝั่งแรมนะครับ เราก็มาจับที่คู่แรมจับที่คู่ capa แรมเลยแล้วกันนะครับ ดูซิว่ามันลงกาวหรือเปล่า เห็นไหมครับ แสดงว่า 12 โวลต์ด้านนี้มาจากฝั่ง 8 pin ด้วยนะครับเราก็แยกฝั่งละฝั่งเนี้ยเดี๋ยวเราต้องมาหานะครับ ว่าตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยมีเสียหรือเปล่าส่วนชุดนี้เหมือนกันนะครับ ก็คือ 16 โวลต์ก็คือเหมือนกันเลย มาจากด้านไหนเราต้องแยกเป็นส่วนๆก่อนเนาะเพื่อว่าเราจะได้เขาเรียกว่าเราจะได้หาตัวเสียได้ง่ายขึ้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเราแยกฝั่งแล้ว คู่นี้ไม่ช็อตนะครับ แสดงว่าคู่นี้มาจากด้านล่างหรือว่าจาก 8 pin อีกขั้วหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ คู่นี้ก็ไม่ช็อตเห็นไหมครับ ไม่ช็อต ไม่ช็อตเห็นไหมครับ คู่นี้ช็อต คู่นี้ช็อตแสดงว่ามาจาก 12 โวลต์ด้านที่มันช็อตลงกาวเห็นไหมครับ แบบนี้ คู่นี้ไม่ช็อตเห็นไหมครับ ก็จะมีช็อตจะมี 2 ตัวเนาะนี่ 1 ตัว แล้วก็เว้นไปแล้วก็นี่ 1 ตัว 2 ตัวนะครับ ฝั่งนี้ ที่เรารู้แล้วเรามีตรงเนี้ยชุดเนี้ยจะมีตัว FET ที่มันช็อตแน่นอนนะครับ แต่เราไม่รู้ว่าตัวไหน เพราะว่ามันมองด้วยตาไม่ออกนะครับ และอีกฝั่งหนึ่งก็คือเป็นฝั่งของแรมเนาะ ก็คือเราก็มองด้วยตาไม่ออกเหมือนกันนะครับ ผมเห็นไหมครับ มันก็ต้องให้ช่างเนี่ยเขาไล่ยกหานะครับเห็นไหมครับ วิธีเช็คคร่าวๆของอาการที่การ์ดจอช็อตหรือว่าการ์ดจอที่เปิดไม่ติดที่แบบว่าเราใช้มิเตอร์วัดแล้วลงกาวเลยเนี่ยวิธีไล่เช็คก่อนที่จะซ่อมเนี่ยก็คือประมาณนี้นะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยก็อยู่ในขั้นตอนของช่างซ่อมนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธี guideline ในการเช็คนะครับ ส่วนซ่อมเนี่ย จะได้ไม่ได้นั่นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เพราะว่าการที่ 12 โวลต์ช็อตเนี่ยเราต้องดูครับ FET มันเนี่ยมันจะตัดลงกาวไหม บางตัวที่เลวร้ายสุดนะครับ มันทำให้ชิปจอเนี่ยทะลุไปเลยก็มีนะครับ ก็คือช็อตไปเลย คล้ายๆลักษณะประมาณตะกี้นะครับ ที่มันเป็นรูนะครับไอตัวแรกเนี่ยเราตอนแรกก่อนที่ผมจะเช็ดแบบนี้ครับมันเป็นรูดำๆผมไม่รู้ว่า 12 โวลต์เนี่ยมันทะลุลงชิปไปหรือเปล่านะครับไอตัวแรกครับ RTX อะครับ จริง RT ทั้งคู่นะครับ โอเค ที่เหลือเนี่ยเราต้องให้ช่างของร้านเนี่ยไล่หาตัวที่เสียกันอาจจะต้องขั้นตอนของการหาตัวเสียเนี่ยค่อนข้างที่จะใช้เวลาค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่าเราต้องมานั่งยกอะไรออกทีละตัวทีละตัวเพื่อทำการวัดค่านะครับ ว่าตัวไหนที่ช็อตบ้างไม่ช็อตบ้างนะครับโอเคนะครับ คลิปนี้ก็น่าจะมีแค่เพียงเท่านี้นะครับ เป็นการสาธิตในการวิธีหาตัวเสียเบื้องต้นนะครับ เวลาถ้าเกิดใครอยากรู้ว่าการ์ดจอเนี่ย มันเสียประมาณไหนก็จะประมาณนี้นะ ส่วนจะหาตัวเสียเนี่ยขั้นตอนหาตัวเสียเนี่ยค่อนข้างที่จะยุ่งยากนะครับ หาเยอะนะครับ เพราะว่า FET พวกนี้ยกยากแล้วก็ต้องนั่งไล่ยกทีละตัวทีละตัว ซึ่งเป็นขั้นตอนที่ค่อนข้างจะใช้เวลาค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้ต้องให้ช่างเขา ให้ช่างอีกทีมเป็นคนทำแล้วกันนะครับ โอเค คลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เอาไว้เจอกับคลิปงานซ่อมในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ